สวัสดีครับ โอเยสนะครับ วันนี้นะครับ ครบ1 เดือนพอดีที่ผมจะต้องมารับพาสปอร์ตนะที่หลังจากที่ได้ทำพาสปอร์ตไว้1 เดือนนะฮะส่งจากไทยมาที่นี่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวผมเข้าไปข้างในแล้วกัน นี่ครับ กงสุลไทยครับณนครนิวยอร์ก ไปครับ let's go เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ผมได้รับพาสปอร์ตมาเรียบร้อยแล้ว นี่พาสปอร์ตเล่มใหม่นะ เรียบร้อย รวดเร็วทันใจ เข้าไปก็สักไม่เกิน5 นาทีได้กลับมาเลยนะ บริการ ทุกระดับประทับใจนะกงสุลไทยนะนครนิวยอร์กไม่ได้อวยนะอันนี้เรื่องจริง ไปครับ แล้วตอนนี้นะครับ ผมพามาดูแม่น้ำนะที่อยู่ใกล้ๆกงสุลไทยนี่เองนะเดินมาบล็อกเดียวนะ เดี๋ยวผมให้ดูครับ นี่ฝั่งนู้นก็จะเป็นขึ้นป้ายว่าเป๊ปซี่โค้กนะฮะ ผมไม่รู้ไม่แน่ใจ ว่าคืออะไรนะฮะ โรงงานหรือว่าอะไรไม่แน่ใจนะ แล้วก็ตรงนู้น สะพานตรงนู้นนะฮะที่ผมเคยพามาขึ้นกระเช้า ลอยฟ้าข้ามจากเกาะกลางนู้นนะฮะ ข้ามกลับมาฝั่งนี้นะฮะ ผมเคยพามาแล้วนะฮะสะพานนู้นนะฮะ ถ้าอยากรู้ย้อนกลับไปดูคลิปเก่าๆของผมนะฮะใน YouTube นะฮะช่อง โอเยส นะครับ ภาษาไทยพิมพ์เข้าไปเลยนะครับ รู้สึกว่าวันนี้น้ำไหลแรงมากนะฮะเชี่ยว ดูนะกระแสน้ำไหลแรงมาก ก็ตรงนี้ก็จะเป็นคอร์ต อะไรวะเนี่ย น่าจะเทนนิสเล็กๆนะฮะ บรรยากาศ ตอนนี้นะฮะบอกเลยนะประมาณ48 49นะฮะ องศาฟาเรนไฮต์นะฮะถ้าที่ไทยก็สักประมาณ8 องศา9 องศานะอาจจะเห็นผมเปลี่ยนไปใส่เสื้อ กันหนาวมานะครับเพราะว่าอากาศหนาวมากแล้วลืมเอาถุงมือมาด้วย เดี๋ยว ผมจะพาไปไหนต่อครับตามไปครับตอนนี้ผมมาอยู่ ที่ถนน5นะฮะหน้าโบสถ์อันนี้นะฮะที่เราเคยพามาดูแล้วโอ้โห บีบแต่ทีเดียวนกผมไปหมดเลย กลับมาแล้วนะครับ ตกใจเสียงแต่นะฮะ นะพอบีบทีมันก็บินทีอย่าขี้ใส่หัวผมนะ เดี๋ยวมากลับมาใหม่นะ เพราะเมื่อกี้มันตกใจ นี่ นกก็หนาวนะฮะ เพราะว่าอากาศตอนนี้หนาว นี่ฮะเริ่มมาแล้วเริ่มลงมาแล้วครับ ช็อปหลุยส์วิกตองนี่เกลื่อนเลยนะฮะผมเดินมานี่ประมาณ 3-4 ช็อปแล้วอยู่ติดกันเลยที่ถนน5เนี่ย ถ้าอยากมาช้อปปิ้งเชิญนะฮะที่นี่นะถนน5นะฮะ Fifth Avenue นะฮะ นี่โอ้โห เงยกันขนาดนี้เลยนะ โบสถ์เขาปิดนะฮะช่วงโควิด ผมอยากจะเข้าไป ข้างในไปถ่ายสักครั้งยังมาทีไรเขาปิดตลอดนะเขายังไม่เปิดนะช่วงสถานการณ์แบบนี้นะครับ โอ้โหอากาศเย็นมาก ไปครับ เดินต่อครับ อันนี้เขาก็เริ่ม ประดับประดาไฟทั้งหลายนะฮะเพราะว่าใกล้วัน คริสต์มาสนี่สำเนียงได้ไหมไม่ได้คริสต์มาสธรรมดาแล้วกัน เนี่ยฮะ ต่างบรรดาห้างต่างๆร้านต่างๆเขาก็จะประดับไฟนะฮะ ตกแต่ง นี่นะฮะ ทุกคนครับ อากาศตอนนี้หนาวมาก น่าจะ ลดลงมาอีกเดี๋ยวผมดูก่อน ว่าอากาศเท่าไหร่นะฮะแต่ผมรู้สึกว่า หนาวมากๆเมื่อกี้ไม่ได้เอาถุงมือมาต้องแวะซื้อถุงมือเนี่ยฮะ ไม่ไหว เย็นมากๆนะ ขอดูก่อนนะฮะ โอ้ย drop ลงประมาณเหลือประมาณ 5-6 องศานะฮะ เซลเซียสนะฮะ หนาวมากๆลมอะมันหนาวลมอะถ้าไม่มีลมก็ยัง ไม่เท่าไหร่นะฮะ แล้วตอนนี้ผมมานั่งพักอยู่ที่ตรง สวน เป็นสวนสาธารณะเล็กๆนะครับ เดี๋ยวให้ดูครับ เนี่ย มันก็จะเป็นที่ขายพวกขายของขายอะไรพวกนี้นะฮะ เนี่ย เดี๋ยวผมจะลองพาเข้าไปเดินดูนะว่า มีอะไรขายบ้าง แต่ดอกไม้ตรงนี้สวยนะไม่รู้ว่าชื่อว่าดอกว่าอะไรนะฮะ สวยดีแปลกๆไม่เคยเห็นที่เมืองไทยนะ ที่เมืองไทยไม่น่าผมยังไม่เคยเห็นนะไม่รู้ว่ามีหรือเปล่า ไปครับเดี๋ยวผมพาไปดูว่ามีอะไรบ้าง นี่ก็จะเป็นร้านรองเท้าซ่อมรองเท้านะ ขายภาพรูปภาพ อันนี้คืออะไรอ่ะไม่เข้าใจฮะอ๋อเอาไว้วางผลไม้นะ ก็ส่วนมากก็จะเป็นที่ ตกแต่งบ้านซะมากนะครับซะมากกว่านะฮะอันนี้อะไรอ่ะ ไม่เข้าใจอ่ะ อันนี้ก็อุปกรณ์ป้องกันความหนาวมาเต็มนะฮะเพราะว่า ตอนนี้ เริ่มเข้าสู่หน้าหนาวแล้วอ๋อตรงนู้นมี ไอซ์สเก็ตนะฮะเดี๋ยวค่อยพาไปนะครับ มีลานไอซ์สเก็ตแล้วนะครับ ก็ อุปกรณ์คลายหนาวนะฮะตอนนี้ ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาเข้าไปข้างในนะฮะ ไปดูเด็กๆเขาเล่นไอซ์สเก็ตกัน นี่ก็เป็นพวกแหวนพวกสร้อยนะเงินนะ นี่น่าจะเป็น น้ำหอมหรือเปล่า อ๋อกระเป๋าทำมือนะ อ๋อก็เหมือนประมาณว่า โอท็อปบ้านเราอ่ะผมว่านะถ้าเปรียบเสมือนนะ โอท็อปบ้านเรา ไปเดี๋ยวไปดูเด็กๆเล่น ไอซ์สเก็ตกันดีกว่า นี่ เด็กๆนี่คล่องเลยนะนี่ คนหัดเล่นใหม่ก็ ต้องประคองกันอยู่นะ ก็เหมือนที่ห้างอะไรนะ อิมพีเรียลลาดพร้าว เคยไปครั้งหนึ่งนะฮะ ก็ส่วนมากวัยรุ่นแล้วก็เด็กๆนะฮะเฮ้ยมีคนนี้วัยรุ่นกว่า ไปเดินดูต่อครับ มีร้านขายหมวก อันนี้ขายถุงเท้านะฮะ ถุงเท้าเสื้อกันหนาวนะครับถุงมือนะครับ งานโอท็อปบ้านผมเลยเนี่ยแบบเนี้ย นี่ก็เกี่ยวกับพวก คริสต์มาสนะฮะใกล้เทศกาลคริสต์มาสแล้วนะฮะ ก็มีหลากหลายนะครับ นี่คืออะไรอ่ะ อ๋อ พวกกระจกนะฮะ คริสตัลหรือเปล่า ไม่ผมไม่แน่ใจนะ อันนี้เครื่องประดับนะ ก็ ส่วนมากเลยนะฮะ ผมว่าเหมือนงานแข่งเรือจังหวัดนครสวรรค์บ้านผมอะ <laughs> หรือว่างานโอท็อปอะไรพวกนี้นะครับ เดี๋ยวผมยังไม่รู้จะไปไหนยังไงต่อเลยเนี่ย เดี๋ยวดูอีกทีนะ ขอคิดก่อน ถือว่าน้ำพุตรงนี้ก็ ใหญ่น่าดูนะ ถ้า เอาไปตั้งที่บ้านจะมีที่ไหมเนี่ย ต้องไปตั้งกลางนานะเช่าที่กลางนาเขาตั้งนะฮะ ถือว่าสวยครับ ทุกคนนะตอนนี้เป็นเวลาประมาณ 4:30 4 โมงเย็นนะฮะ มืดแล้วครับ กล้องอาจจะแจ่มแต่ว่ามันมืดแล้ว ตึกนู้นสวยนะ มีไฟติดไฟสีเขียวๆฟ้าๆเห็นไหม ระหว่างซอกตึกอะ ในกล้องทำไมยังดูสว่างอยู่เลยแต่ว่าจริงๆแล้วมันมืดแล้วนะครับ เหมือนประมาณสัก 6:30บ้านเรา 6:30 1 ทุ่มบ้านเรานะครับ โอเคครับทุกคน ก็หมดไปอีกหนึ่งวันนะสำหรับวันหยุดนะครับ ก็ได้ไปเอาพาสปอร์ตตั้งใจไปเอาพาสปอร์ตนะฮะที่เหลือคือกำไรนะฮะ ได้เดินเล่นนิดหน่อยแล้วก็กลับเข้าบ้านแล้วมืด ประมาณ 5 โมงกว่าๆนะฮะก็มืด มันมืดตั้งแต่ 4:30แล้วนะฮะ อย่าลืมนะครับถ้าชอบคลิปนี้หรือไม่ชอบก็ต้องกด Subscribe ผมด้วย กด Subscribe ให้ผมเยอะๆนะฮะ กดไลค์กดแชร์ ด้วยยิ่งดีนะฮะ ทั้งใน YouTube แล้วก็เพจ Facebook นะครับ โอเยส นะครับ จะขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับอย่าลืมนะครับ ผมจะไปทำอะไรอีกคลิปต่อไป โปรดติดตามชมกัน ในคลิปหน้านะฮะสำหรับคลิปนี้ บ๊ายบาย สวัสดีครับ